หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า มื้อนี้แม่ค้าซื้อมันม่วงมางามงามเด้อค่ะ แม่ค้าซื้อมันม่วงมาเด้อค่ะมื้อนี้ สิบโลเด้อค่ะ ไอ้นั่นมันส้มเด้อค่ะ มันส้มโลหนึ่งแล้วก็มันม่วงเก้าโล อืม มันต้องเลือกมันหัวใหญ่ๆแบบนี้เด้อค่ะ ลูกค้า เนี่ย อันนี้มันสีม่วงเด้อค่ะ มันม่วงลูกค้าต้องเลือกหัวหัวใหญ่ๆแบบนี้เด้อจ้ะ เวลามาอ่ามาหั่นมันจึงหั่นง่ายเด้อค่ะ แล้วมันก็แซ่บเด้อค่ะ มันม่วงนี่หัวใหญ่ใหญ่เด้อค่ะ แม่ค้าซื้อมาเด้อค่ะ ถ้าใส่สูตรแม่ค้าต้องเอาเลือกหัวใหญ่แบบนี้เด้อค่ะ เนี่ย โอ้โห หัวเบ้อเร่อเลยเด้อค่ะมื้อนี้ อ้าว คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ ฝากในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดไปซื้ออั่นเผือกซื้อมันก็ซื้อหัวใหญ่แบบนี้เด้อค่ะ ฝากในเด้อค่ะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะคุณลูกค้าท่านผู้ชมทุกคนเด้อค่ะ อ้าว คลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อจ้า มาบอกเท่านี้เด้อจ้า อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจเด้อค่ะ สูตรก็ขายเด้อค่ะ แป้งสำเร็จรูปก็ขายเด้อค่ะ โลละร้อยเด้อค่ะ